กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องเดียอีกเช่นเคยกันนะครับ โอ้ไม่ได้ cast เกมมาหลายวันเลย ก็อาจจะช่วงนี้ไปแข่ง
Battle of ตลิ่งชัน
นั่นแหละครับ ก็ มีคนติด Battle of the Ring ชันด้วย ซึ่ง ตอนช่วงนี้เป็นอีเวนต์ฮาโลวีนและก็ มีอัปเดตใหญ่มาในส่วนของฆาตกร killer ของเราคือเกรด666 หรือว่าแขก66ของเรานี่เอง เป็นตัวที่ค่อนข้างจะตัวใหญ่และโหดมาก ซื้อเลย นี่ซื้อแล้ว ซื้อแบบสดๆร้อนๆ ในจังหวะนี้ <laughs> เนี่ยมันตัวเล่นด้วยอ้อแล้วก็ ตัวของนูมนะครับผมก็จะมี skin มาใหม่นะครับ เป็น skin ของเกรด666นะครับผมที่เป็นตัวเล็กนะครับ ซึ่งสามารถได้รับ skin นี้ได้จาก เข้า The Story นะครับผม อันนี้เลย โอเค ก็จะเป็นแบบเนื้อเรื่องให้เราอ่านไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วถ้าเกิดเราไม่อ่านก็กด skip รัวๆแล้วเราก็จะได้ skin นี้มานะครับ งั้นเรามาเล่นกันเลย โอเค เราเจอจอห์นโด โอ้โหเจอแต่เริ่มนี่ skin อย่างเท่ skin เกรส666ของนูบนี่เอง ซึ่ง ในเรื่องของเกมนี้นะผมอยากให้ไปฟังมากเป็นในเรื่องที่ ลึกซึ้งแล้วก็ ค่อนข้างอาจจะมีน้ำตาได้นิดๆหน่อยๆนะครับผม <laughs> อยากให้ไปฟังกันมากๆเลย โอเค เรามาเริ่มเกมของเราดีกว่า โอเค บาย <laughs> skin เท่สุดๆ มีหางแหลมๆด้วย อ๋อ ใช่ ผม ลืมบอกว่าจะมีให้เราเก็บ ฟักทองไปอีเวนต์ฮาโลวีน เพื่อที่จะไปซื้อ skin ได้นะครับผม เดี๋ยวจบรอบนี้เดี๋ยว ไปแนะนำก่อน นู่น สวัสดีครับ <laughs> เดินสวนหน้าเลย เดินสวนเลย เขาตีอยู่ เขาตีอยู่ อ๋อ ใช่ เออ ลืม แนะนำคุณผู้ชม โอ้โดนแล้ว ลืมแนะนำคุณผู้ชมอีกเรื่องนึง ซึ่ง จะมีตัวของเซอร์คนใหม่นะครับผม ชื่อวีโรนะครับ วีโรลิก้า ซึ่งจะคล้ายๆ TV Woman ที่ชาวด้อมสกิบิดี้ชอบๆกันนะครับผม น้องหัวทีวี TV Woman มาแต่ไกลเลย <laughs> ก็ประมาณนี้สำหรับอีเวนต์ ของ Forsaken ซึ่งตอนนี้คนกลับมาเล่นกันเยอะมาก เมื่อวานน่าจะประมาณล้านคนได้ <laughs> มาแล้วมาแล้วเขาไล่ตาม TV Woman อยู่ นี่ชนเบียดเลยเบียด เออ <laughs> เฮ้ยสลับตัวสลับตัวแยกร่าง สลับตัวกัน <laughs> ไม่รู้หรอคนตัวไหนตัวจริง ตัวจริงทั้งคู่ <laughs> ว่ามีคนเล่น noob skin นี้เหมือนกันน่ะตอนนี้เราก็ได้แค่ป่วนฆาตกรอย่างเดียว เพราะว่าเครื่องปั่นหมดแล้ว สวัสดี TV Woman <laughs> น่ารักมากเลย นี่ขี่สเก็ตบอร์ดด้วยอย่างเท่ <laughs> เก็บทำกลิ้น มาแล้วจอห์นโด จอห์นโดผู้ไม่เคยกลัวใคร กีโชสกี้โดน บาดเจ็บอย่างหนัก ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยสเก็ตบอร์ด อ้าวสเก็ตบอร์ดวิ่งหนี เร่อเลย <laughs> กลายร่างเป็นหินเรียบร้อย โอเครอด4คน นี่ครับผมอันนี้จะเป็นแบบว่าห้องลับที่มาจากด้านนอกเพื่อที่เราสามารถมา เอา pumpkin ที่เราได้จากการเล่นมาปลดล็อกซื้อของต่างๆในนี้ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้จัดไป <laughs> โอ้ เจอกับ เกรด666หรือว่าแขก666ของเรานี่เอง เยี่ยมยอด มาแล้วโอ้ เอามาแต่ไกลเลย คำรามอีกแล้วคำรามแล้วเขาล่าทีวีอยู่ คำรามอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ทีวีเอ้ยจ้า น้องทีวีโดนน้องทีวีโดนเล่นแล้วน้องทีวีไปแล้ว ขี่สเก็ตบอร์ดไหมขี่สเก็ตบอร์ดไหมไม่ขี่ด้วยแต่ตีไม่ค่อยจะโดดเลย รู้สึกว่า hitbox คือตัวใหญ่โดดได้ก็จริงแต่ hitbox รู้สึกจะไม่ค่อยจะ นี่เท่าไหร่เลยฮะ แบบเท่เท่มากเลยเท่ เท่สุดๆไปเลย นี่ฮะหนึ่งคำรามอีกแล้วโอ้โห <laughs> นี่นะโอ้ไม่โอ้ยเรียบไว้อย่างเท่เอาจังหวะอย่างนี้ <laughs> จัดไป เราก็เขาไม่ได้เลยเพราะเราแต่น้องทีวี เราก็ทำได้แค่ปั่นเครื่องให้เวลาลดอย่างไว ทำไงดีทำไงดี เออ จะน่ะ เป็นแทงให้แทงให้แทงให้ ตีไม่โดน เออเนี่ยน่ะตีแทงตีให้ตีตีตีใส่นบสิ ตัวใครตัวมันแล้วนี่หนู <laughs> ไม่น่าไปช่วยเขาเลยเรียบร้อยทำร้ายเพื่อนกันได้ไง เออ อ้าวยังรอดเหรอเนี่ย ว่าไม่รอดแล้ว เลือดเหลือ4อยู่ได้อย่างไรนี่อย่างดูเงียบงัน ทุกอย่างดูเงียบงันไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นเกรด666เหมือนอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้เกรด666กำลังดัง <laughs> ก็ ช่วงนี้ก็อาจจะเจอเกรดบ่อยพอสมควร โอ้ยมาถึงก็พุ่งเลย ทีโอ้น้องทีวีโดนแล้ว มาถึงก็เอาเลยไวจะจัด พุ่งมาจากไกลเลยคำรามอีกแล้วอันนี้ช่วงนี้เป็นเบรกต้องหาเครื่องไปก่อน โอ้โหเสียง อยู่ข้างๆนี่เอง ค่อนข้างจะอันตราย <laughs> เพื่อน สวัสดีเกรด666ร่างเล็ก ไม่เธอฉันน่ารักจังเลย ร่างเล็กว่าไปอย่างร่างใหญ่นี่โอ้โห ใหญ่เธอทะมาก เก็บเลย เดี๋ยวเราหาเครื่องก่อน พยายามเอาว่ามาแล้วมาแล้ว อยู่ใกล้ๆเรานี่เองเขาอยู่ตรงโน้นนี่เอง เอาแล้วระฆังดังอีกแล้ว Hit and Run ตอนนี้ขอรันดีกว่า คำราม คำรามมาแต่ไกล <laughs> แต่ เราซึ่ง เราไม่รู้ว่าเหลือเวลาเท่าไหร่ด้วยตอนนี้ก็ตุย2และออก1เหลือ1337กับนูบอีก2คน ยังเป็นเพื่อนแกนะรบกวนเก็บฉันในคนสุดท้ายเถอะ ไ <laughs> ตอบรับซะด้วยด้วยการคำรามใส่ แต่ตอนนี้เครื่องปั่นหมดแล้วอาจจะใช้ รอเวลาที่หนีไม่ก็แอบเอาแล้ว ตัวอย่างใหญ่เห็นอย่างชัด <laughs> คำรามมาแล้วคำรามมาแล้ว เอ้ยพุ่งแล้วปับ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 เฉือนเรียบร้อย 1 2 3 7โดนเป็นอีกหนึ่งที เอาแล้ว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  จังหวะนี้ คุณใหญ่เทอะทะคุณใหญ่เทอะทะ นี่ไอ้เนี่ยนี่ไอ้เนี่ย ฮ่าเราจะไปเป็นเราสินะ กินผิดเนี่ยจะกินหายตัว โอเคเอาก่อน <laughs> ไม่ใช่อะไรเปลืองคูลดาวน์มันน่าจะไปล่าเพื่อนอยู่หวังว่าเพื่อนจะรอดนะ เอ้ยแต่เสียงมาหาเราอ๋อเสียงอยู่ตรงกลาง ใช่คำรามอยู่ตรงโน้นนี่ เอาแล้วเดินหาแล้วไม่รู้เดินหาเดินไล่อยู่ เดินไล่อยู่ด้วยต้องไปช่วยเพื่อนไหม ใช่เราต้องไปช่วย นั่นนะนั่นนะ โอ้ยเกดไม่ชอบท่านี้เท่าไหร่เลย ท่านี้โหดมาก บังให้บังให้ โอ้มึนมึนมึนติดมึน ติดมึนจะบังให้เพื่อนก่อนบังให้เพื่อนก่อน อย่างไรก็บังให้เพื่อนก่อน โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ติดมืนติดมืน หนีถือพระคนละองค์แล้ววิ่ง โอ้วิ่งอย่างไวเลยโอ้ <laughs> น่าฮันน่าไม่ได้หรอก วนโอ้ยโดนด้วย <laughs> เอากล่องพยาบาลไปแล้ว โอเค อุ้ยเขารู้ นี่แฮ่ น่าโอ้เจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนัก มาแล้วมาอย่างไวเลยวิ่งอย่างไวเลยตัวนี้ใหญ่เทอะทะแต่วิ่งไวมาก โอ้บักด้วย งำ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  เรียบร้อย ตาต่อไปตาแถมตาที่สี่จัดไป ตานี้เป็นแค่666เรียก66แต่ว่าเป็นเราเองโอ้โหแล้วด่านอย่างแคบ ได้อยู่แหละ คำราม มาแล้วหายตัวไปไหนหายตัวไปไหน ตีทีหนึ่ง ตีทีหนึ่ง ไม่โดน เรียบร้อย เรียบร้อยเลย มือติดมืนติดมืน ฆ่าเพื่อนตีเพื่อนกันเอง ตีเพื่อนกันเองสิตีเพื่อนกันเองเลย <laughs> อุ้ยเขาจะเอาลักกี้มายิงเรา <laughs> อืม <laughs> เขาวนรอบนึง ตีทีนึงตีทีนึงอีกทีนึงก็ได้แล้วทีนึงก็ได้แล้วนะ เรียบร้อยกระทืบกระทืบขากระทืบ ทะลุกำแพงนะ ต่อไปเป็นแกนูบนูบเยอะจัดๆ <laughs> อืม โอ้โห โอ้โห เฮ้ยนกกลายเป็นหินเหรอนกกลายเป็นหินเหรอ หันเลยปัดหันแล้วโอ้ ทุกอย่างเป็นสีแดงแล้วเห็นทุกคน อืม อืม เฮ้ย อืม ลักกี้ ลักกี้เหรอ โอ้โห อืม ออกไม่ได้ไม่ใช่ ออกไม่ได้ออกไม่ได้ลักกี้ออกไม่ได้ออกได้แล้วออกได้คนนึง ทูไทม์ โอ้โห อืม เรียบร้อยเออเรียบร้อยสิเออดี เห็นรากเงารากเงา รากเงาไม่ใช่รากเงา อืม อืมเงาของนูบ โอ้โห อืม เรียบร้อยอ่ะปับปับปับ เออ อืมตีไม่โดน มันตีไม่โดน เรียบร้อยกระทืบกระทืบอีกรอบหนึ่งเออเหลือสองคนแล้ว สองคนอยู่ไหนสองคนอยู่ไหน โอ้อยู่นู่นโคตรไกลเลย โอ เค skill หมดแล้ว นี่ก็ แกนั่นแหละนูฟ ที่เคยเป็นเพื่อนฉันมาก่อน อย่างเบียวเลย <laughs> อืม โอเคโล่งๆเนี่ยชอบ นี่ชอบโล่งๆขอโล่งๆหน่อยละกัน <laughs> อ่ะอุ้ยอ่ะ เอาว่า ไปตันว่ะ <laughs> ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนกันแล้ว <laughs> เราต้องระวัง1337ให้ดีแต่ว่านูมันนูหายไปแล้ว ตัวใหญ่เธอทะจริงๆเลย <laughs> ทำอะไรจะทำอะไรเราอะ <laughs> skill เหมือนจะแรงอะ damage ไม่ค่อยแรงเลย <laughs> โอ้ยจะดักไม่ได้ดัก อ๋อ อุ้ย กันอีกแล้วอะโอ้โห1337นี่เหมือนจะเป็นตัวแก้ได้ดีเลยเนี่ยเพราะว่าเขาใหญ่เธอทะตีพอจะโดน <laughs> หายไปแล้ว ขอหน่อยละกัน Hit and Run จังหวะ Hit and Run เนี่ยของดี มาแล้ว มาแล้วโอ้ฉันมาแล้วฉันมาแล้วเนี่ย ชึบ เฮ้ยไม่โดน เออ อุ้ยทีเดียวทีเดียวอีกทีเดียว ได้โอ้ยโอ้โหนิดเดียวเองแค่1วิ ขี้พุ่งได้แล้วอ่ะ เย้ไม่เป็นไร ก็กราบขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่ยังรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ไว้วันหลังก็จะมาเล่นตัวน้องทีวีแมนนะครับผม ไม่สิทีวีวูแมน ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ